เหรียญ10 บาทปี 2561 ซื้อสูงสุดถึง 5,000 บาท คุณฟังไม่ผิดครับ มีรุ่นที่เราซื้อสูงถึง 5,000 บาทจริงๆ เป็นยังไงนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันและเอาตัวอย่างให้ดูครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับ ผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวานิชครับสำหรับรอบนี้นะครับ ผมจะมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่ามีเหรียญ10 ปี 2561 ที่มีการตกลงราคากับร้านปาหนันแล้ว FC ส่งมาจริงๆครับ ยืนยันว่าซื้อจริงนะ สภาพสวยๆเนี่ยตอนนี้นะครับ เราสามารถซื้อได้สูงสุดถึง 5,000 บาท หรือถ้านะครับ มีความที่แบบว่าสวยมากจริงๆนะโลหะมันใช่อะไรจริงๆเลยต่างๆพวกนี้นะครับนะผมซื้อได้สูงสุดถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวครับ วันนี้ใครที่ดูจบแล้วนะครับนะก็สามารถติดต่อหาผมตามช่องทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ถ้าไม่ชัวร์ไม่จำเป็นไม่มั่นใจไม่ต้องมาด้วยตัวเองครับแค่ส่งภาพมาประเมินราคาตกลงราคากันกับ FC ของเรานะครับเดี๋ยว FC ของเราประเมินราคาให้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ดินะเดี๋ยวแอดมินของเรานะประเมินราคาให้นะส่งภาพมาก่อนนะแค่นั้นแหละง่ายๆเลยนะครับนะเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ดูรายละเอียดว่าเรารับซื้อแบบไหนดูแค่ภาพเฉยๆหน้าปกบางทีก็ไม่อ่านมีครับต้องบอกเลยวงการนี้นะครับมันก็เหมือนกับพระเครื่องนะพระเครื่องก็มีหลายบล็อกใช่ไหมมันมีแท้มีปลอมมีต่างๆวงการนี้ก็เช่นกันครับเพราะฉะนั้นศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับเราไม่มีทำใบรับรองใบรับประกันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะอยากขายประเมินราคาฟรีครับขอแค่ตรงตามที่เรารับซื้อครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
วันนี้เราจะมาพูดกับเรื่องของนะเหรียญ10 ปี 2561 นะครับซึ่งผมได้มานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับทุกท่านดูตามนี้ก่อนนะฮะทุกท่านดูตามนี้ฮะ นะปกตินะครับนะดูนะฮะเนี่ยนะหัวกับก้อยสลับกัน หัวกับก้อยสลับกันนะครับนะคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยนะ ไม่มันก็ไม่มีอะไรพิเศษนี่นะแต่ผมไม่ได้หมายถึงเหรียญนี้นะครับเพราะเหรียญที่ FC ส่งมาขายเราแล้วมีการเจอกันจริงๆนะมันดันเป็นแบบนี้ฮะ นี่ครับ เป็นเหรียญที่นะปั๊มขยื่นบล็อกถูกต้องอะไรต่างๆเลยเห็นไหมฮะหัวกับก้อยสลับกันครับเหรียญที่ท่านเห็นตรงนี้นะฮะนี่ครับ เป็นเหรียญแบบสีเดียวผิดพลาดแล้วมันหลุดออกไปนะคุณเห็นไหมว่า เป็นเหรียญ10เนี่ยเหรียญ10ไม่ใช่เหรียญ2สี ไม่ใช่เหรียญ2สีเป็นเหรียญสีเดียวที่มันปะปนไปนะฮะขนาดมันจะคล้ายๆกับเหรียญ5นะเห็นไหมบล็อกนี่คือถูกต้องความนูนสูงต่ำอะไรถูกต้องเพียงแค่โลหะไม่ใช่โลหะสองสีและไม่ใช่เหรียญ10สีเดียวแบบเต็มๆแต่เป็นเหรียญ10ที่ปั๊มลงบนเหรียญ5นะปั๊มลงบนเหรียญดิบเหรียญ5พูดง่ายๆก็คือนะมันก็จะมีเหรียญดิบที่มันตกลงไปนะครับนะเข้าไปนะครับในเครื่องปั๊มในอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะทีนี้นะครับมันก็กลายเป็นว่านะปนไปเพราะว่านะเหรียญนี้นะครับมันมีวิธีดูแท้ปลอมอย่างหนึ่งก็คือนะเหรียญนี้มันจะมีขอบที่คล้ายเหรียญ10เพราะว่านะครับมันเข้าไปในเครื่องที่แบบว่าทำขอบอะนะเครื่องที่แบบทำขอบด้วยนะครับแล้วก็มีการปั๊มด้วยเห็นไหมขอบจะคล้ายๆเหรียญ10แต่ว่ามันอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าขนาดของเหรียญ10มันมีขนาดใหญ่เนาะมันก็อาจจะเข้าไปในเครื่องได้เต็มที่ อันนี้นะครับก็จะนะเล็กแล้วก็บางกว่านะบางกว่าหน่อย นะจะบางกว่าหน่อยเพราะมันไม่ใช่เหรียญ10ไงมันแม่ตัวเหรียญดิบไม่ใช่เหรียญ10ไงเป็นเหรียญดิบเหรียญ5นะที่ลงเข้าไปเห็นไหม อันนี้ตกลงราคากันได้ครับเพราะว่าเป็นเหรียญแปลกที่วงการเขาเล่นกันเนาะสภาพอะไรแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับซื้อจริงๆผมรับซื้อสภาพแหละก่อนหน้านั้นผมเจอเหรียญที่ปั๊มบนแม่ตาเนี่ยไปปั๊มลงบนเหรียญดิบ2บาทนะอันนี้ก็คือ ปั๊มบนนะเหรียญดิบนะขนาด5บาท ใครมีแบบนี้นะครับก็ติดต่อหาเราตามช่องทางนี้นะครับ Facebook ปาหนัน Line แอดปาหนัน888นะครับราคามีขึ้นมีลงครับวันนี้นะครับถ้าใครดูเราแล้วเฮ้ยเข้าใจว่ะรู้เรื่องว่ะที่นะร้านปาหนันรับซื้อนะครับแล้วก็นะอยากได้ราคานี้เผื่อเฮ้ยวันหน้าเจอมาคุณอยากได้ราคานี้นะคุณพิมพ์มาได้เลยครับว่าจองคิวไว้ก่อนเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะมิจฉาชีพมันจะมีค่าใช้จ่ายแต่เราไม่มีค่าใช้จ่ายในการนะจองคิวนะไม่มีทำใบรับรองใบรับประกันไม่มีนะการจองคิวของเราคือคุณรับรู้ว่าเรารับซื้อแบบไหนแล้ววันหนึ่งคุณเกิดเจอจริงๆเราจะให้สิทธิ์นะท่านนะครับในราคาที่นะท่านดูวันนี้อย่าลืมนะว่าเวลามีคนเห็นเยอะๆเนี่ยนะวันหลังนี่มีคนมาดูคลิปแล้วมีคนเห็นเยอะๆแล้วรู้ว่าเฮ้ยมันมีหลุดออกไปแบบเนี้ยนะออกมาขายเยอะราคามันมีโอกาสร่วงลงครับนะเพราะฉะนั้นนะวันนี้แค่คุณพิมพ์เข้ามาเนี่ยจองคิวนี้มาหรือว่าแชร์หน้าเฟซนี้นะครับไปไว้ที่นะที่ เพจนะหน้าเฟซคุณอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่เป็นเครื่องยืนยันเฮ้ยเนี่ยคุณดูคลิปนี้แล้วนะครับเนี่ยเพจจริงคุณมีโอกาสได้เจอตัวจริงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีเพจมิจฉาชีพนะออกมาเยอะเลยครับนะมาจากพวกนะฝั่งปอยเปตอะไรนู่นนะเมืองหลวงสแกมเมอร์เนาะก็มันมาจากฝั่งนู้นเยอะมากรัฐบาลก็ไม่ทำอะไรสักทีเลยนะมันก็เลยหลอกเอาเงินนะทำเพจปลอมหลอกคนนั้นคนนี้เยอะมากเพจปานันเจอเยอะเลยนะครับน่าโมโหน่าเบื่อมากจริงๆนะครับนะแล้วอย่างนึงเวลาคนไปดูเพจปลอมมาไปดูข้อมูลเพจปลอมมาเนี่ยจะมาขายเราอย่างเงี้ยต้องบอกเลยว่านะครับมันน่ารำคาญอ่ะด่าไม่จะด่ายังไงนะฟ้องหมิ่นประมาทไปไม่มีเงินจ่ายร้องห่มร้องไห้ชีวิตฉันนะยากจนอาภัพที่ฉันต้องมาด่าเพราะว่าฉันเรียนมันน้อยฉันไม่มีเงินฉันจน แม่งเป็นข้ออ้างที่แบบโง่ๆมากนะผมก็เลยนะไม่รู้ทำไงวะตอนนี้นะเอาเป็นว่านะครับนะวันนี้เนี่ยเพจจริงเนี่ยนะฝากด้วยแล้วกันไม่มีใบรับรองใบรับประกันไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับแค่ส่งภาพประเมินราคามีให้ตรงตามที่เรารับซื้อนะครับ